สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เพชรแล้ว
ถึงแล้ว
บอกข่าวดีอ้ายเด้เนี่ยมีหลานหน่อยเด้
ว่า ได้และบ่ ผู้หญิงผู้ชาย
อ้ายตัดผมใหม่คือหัว
เนี่ย
บ่งูหูเพศ
นี่
เพิ่งได้
โอ้
เพิ่งได้3 เดือน
เอามาเด้อสิเลี้ยงให้
อื
สิเบิกให้แบบ
ม
โต๊ดบักย่างคักเลย
<laughs>
ล้างแค้นล้างแค้น
เอาแบบนั้นเลยวะไอ้
อืม
โอ้ <coughs> ดีใจไว้
ดีใจดีใจได้หลานใหม่แบบผู้หนึ่ง
เบียร์ก็ดีใจเด้โอ้เฮารุ่นมาคักเลย
อืม โอ้ยรุ่นเนาะ
แต่ว่าไอ้เพชรก็ฮู้มาก่อน แต่ว่าเรา
รู้แต่ว่ามันบ่ทันชัดเจน
แม่นเราก็ไม่กล้าบอกใครนะไอ้เนาะ
แต่ อืม
แต่ตอนนี้โล่งทุกอย่าง
โล่งชัดเจนแล้วตอนนี้
โล่ง ถ่าย MV มาไอ้วันนี้
เดี๋ยวกันงานมันมีงานอยู่
อ๋อ
งานข้างเดี๋ยวแล้วไหวบ่ เดี๋ยวเขาให้เด็กน้อยจักบาทก่อนพุ่นน่ะ
โอเคโอเค
จมปอดปอดที่พุ่นน่ะ
โอ้นี่
พุ่นน่ะ
โอ้ยมันน่ะเพิ่นเห็น
พุ่นน่ะสั้นแล้ว
มันน่ะมันน่ะ
เพิ่นหิวข้าวเพิ่นสั้น
กินตรงไหนกินไหนเงี้ยเนี่ยวะ
กินทั้งทีเหรอ เย
โอ้ยเอา
้ เอานี่นั่นนี่
เมื่อกี้ไอ้น้องกินก่อนได้ไหนกี้
คืองานไหนน้องกินก่อน น้องกินนี่เลยเพิ่นจังไปกินที่หลัง
อืม มานี่กันต่อ พี่นัทอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นพี่นัทเลยเนี่ย ไม่เห็นพี่นัทเลย สวัสดีเอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยยังเนี่ยปองมี่
ข้าวมะมี่ให้พี่นัท
โอ้
ให้ทุกคนนั่นแหละกินด้วยกัน
เอ๊ะ กินได้วะเนี่ย
นี่ลองเบิ้ง
ไหน
ถ้าเป็นไรแล้วก็สองคนนี่แหละนะคะก่อนเพื่อนเนาะ นี่ก็ชิมแล้วค่ะ
อืม
หวานเนาะหวานหวานเนาะ
หวานไอ้หนักจะใส่หวาน
ไม่เลยไหนซี หวานแบบก็ต้องใส่น้ำตาลให้ของหวานโอ้ย
โอ้ยหวาน
เยี่ยมเลยค่ะ
พี่นัทไปไหนเนี่ย พี่ใส่น้องเอ๋ย
ฮะ
พี่นัทอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็รู้นะ
ไหนเนี่ย บ่เห็นวะ
อย่าเพิ่งยุ่ง
อยู่ใส่วะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้อยู่นี่เองโอ้พี่นัทสวัสดีครับ
เว้ย ไอ้ขอมะนาวหน่อยอันได้ปะ
ได้เอามา
เฮ็ดให้กินเนี่ย
ทำกับข้าวดิ
ทอด ปลา
โอ้ อันนี้เขาหยิบพัด
ส่งงานเพิ่น นี่แหละ เพิ่นเตรียมเครื่องมาให้แล้ว
โอ้อันนี้เขาหยิบก้อยวะไอ้เรื่องอะไรนี่
แมนแมนแมน
แล้วเขาหยิบเอาใส่กล่องบ่
ไปกองฟิตไว้
อ๋อ ฟิตไว้แล้วก็ส่งบ่
บอฟิตไว้แล้วแต่อัน 3-4 มื้อเขาจังเอาออกมา
อ๋อมาทดสอบเบิ่งว่าถ้าฟิตแล้วนะมันสิแบบเป็นหยังบ่
อืม ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
แต่คล้ายๆกับเขาเวลาเฮาหนังเฮาเอาไปเฮ็ด
อืม เป็นไงบ้านเรา โอ้พี่ดำสวัสดีครับ <coughs> ไอ้
ครับสวัสดีครับพี่เบียร์
โอ้เสร็จแล้วตัวนี้
จวดเลยพี่
เร่งขนาดเลย อืม อ้าวพี่นกมาแล้วพี่นก เดี๋ยวมา ไม่ได้ดีใจกับเบียร์ไหมเนี่ยจะได้หลานน้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยค่อยดีใจตั้งนานแล้วหมดความดีใจแล้ว
อ้าวเหรอ
ค่อยรู้ก่อนเพื่อนแล้ว
อ้าว
ค่อยก็ตื่นเต้นแล้ว
แต่ตอนนั้นมันชุบไม่ชัวร์ดิ
ฮะ
ไม่ชัวร์
มันไม่ชัวร์ได้ไงมันมีอย่างนั้นน่ะ
เอาเบียร์ก็ยังกลัวไม่ชัวร์เลย
มันก็ชัวร์แล้ว
แต่พี่นัทรู้ว่ามีเซนส์หมดเรื่องไง
ฮะ
มีเซนส์มั้
บอเห็นเด็กตามเจ้าไปอยู่ตั้งแต่วันนั้นแหละ
เอ้า
วันที่หมาตายนั่น
ว่าวไปเรื่อยขนลุกเลยเนี่ย
จริง
มา
ค่อยว่าอยากจะพูด
ว่าวไปเรื่อย
เอ้าก็เด็กคนนั้นแหละ
มา
ที่เจ้าบอกว่าเจ้าไม่เชื่อไม่เชื่อนั่นแหละ มันไปอยู่กับเจ้าแล้วเด้
โอ้
ค่อยจะบอกให้
โอ้ขนลุกเลยว่ะ
เออ
เนี่ย
เนี่ย ค่อยถึงไม่ตื่นเต้นไง
โอ้โหทุกคน
ฮะ
ขนลุกเลยไหม
ค่อยถึงว่าตื่นเต้นอะไร
อะไรยังไงนก ฮะ
ใครล่ะค่อยนี่ไงใคร
ใคร
กินข้าว
นี่แม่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 
กินน้ำกินน้ำ
เล็กบ่
ฮะ
เล็กนั้นบ่
เล็กเล็กเล็ก
เด็กน้อย
เล็กน้อย
หลานน้อยหลานน้อย
ชิมีหลานอะไรเนี่ยไอ้
แล้วอยู่ได้อยู่เล็กบ่เอ็ดบ่
ดีใจไหม
เล็กเล็กหนูรู้ก่อนแล้วค่ะพี่สุรศักดิ์นะคะหนูรู้ตั้งนาน
ไอ้อย่างไอ้เนาะ
กินข้าวได้ บัดนี้ใจเฮ็ดงานต่อ
เออ โอ้ พี่เวททำกับข้าวรอ
พี่นัทท่านเฮ็ด
อ๋อ
พี่เพชรมา งาน
โอ้แต่ อันนี้ไอ้หยีก้อยแล้วเหรอ
อย่าคิดมาก
เดี๋ยวกินข้าวแล้วครับ
โอ้นี่
กินข้าวแล้ว จัด
สดิ้ง แต่ว่าเพิ่นส่งอันนั้นมาให้ได้แหละไอ้
ต้องเลย
อันพี่ตั้มไหม เฮาว่าเฮาบ่เอาไหมอันอิหยังเปอร์เซ็นต์ไหม
ตัวแม่นหรอบ่แต่ว่าเราบอกอยู่มาบ้านว่าเอาบ่ได้เพราะว่าน่าสิไป
อ๋อเราโอนมาแล้ว เดี๋ยวไปสิได้อันนั้นให้
ว่าบ่เอาบ่ได้ต้องเอามัน
โอนมาเมื่อคืนนี่เบียร์ก็รับเห็นมาเห็นเมื่อเช้านี่เขาส่งไลน์มาให้
มันจะเป็นอันนั้น
เขาห้องคาคอมบ่หรืออิหยังคาคอมอะเนาะคาคอม
ค่าคอมค่าคอมค่าคอมค่า
คาคอมทุกคน
ค่าคอมละ
สั่งได้นะครับทุกคนเราให้คาคอมเสยเด้อนี่ แสดงว่าบ่เอาเขาสิซอยเพิ่นซื่อๆเนาะ
บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่เอาบ่เอาเพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้อาเพิ่นบอกว่า
อืม อืม เพิ่นก็ให้ค่าคอมมา
ทำตามกฎกติกา
ให้ค่าคอมให้ค่าหยัง ยกอะไรพี่
นอด
เฮ้ย
เดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อน
เบบี้ยกเบียร์ไม่ร้อนดิ
นอด ร้อนร้อน ร้อน
บ่ฮ้อน
บอกร้อน
โอ้ฮ้อนว่ะ
เฮ้ย
ตอนแรกบ่ฮ้อน
อ่ะยกมา
ถ้าว่าพี่ทำคว่ำพี่จะโกรธเบียร์ไหมเนี่ย
มันก็ไม่ต้องกินกัน
มาพี่น้องมาเด้อ
ได้ได้ได้
มากินข้าวกินข้าวเย็นเสร็จแล้ว
มากินข้าวกันเสร็จแล้ว
ดีเด้กินข้าวกินข้าว
ต้มเลือดหมูด้วยนี่
พี่นกอ่ะ
นกมา
นก ไปไหน
อ๋อ
จะมาไม่เกี่ยว
อืม
อ๋อ
ตามเหี่ยว
กินข้าวกินข้าว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวโทรศัพท์เราก็อยู่นี่ เอ้าอะไรนี่เอ้ย
ยังไม่เที่ยงเลยเราจะกินรอบอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
เห็นเลยเนี่ย มอนเบียร์มาได้ลูกอยู่นี่บ่
แมน
เพราะว่าเมื่อเบ็ดจัดนักเลยมานะ
อืม
จัดอยู่กลางไหมอยู่ในเต้นไหมเต้นปุบพับปุบพับปุบพับเลยไหม
โอ้ย
โอ้ย
มือบึ้มบั่มบึ้มบั่มมา
โม้ขนาด
ก็เลยมาได้เด็กลูกคนนี้เนี่ย
หมัน
ว่าอะไรเนี่ยเอ้ยเห็นอะไรเนี่ย
เลี้ยงดีก็ดีนะ
หมันได้ยังเนี่ย
ค่อยบอกแค่นั้นเลย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
แมน
แต่ผู้หญิงไม่ชอบแต่งหน้านะ
ไม่เกี่ยวไม่จำเป็น
บ่ ทุกคนพี่นัททายว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าเบียร์กับ แต่ว่าแม่แหม่มทายเป็นผู้ชาย
ไม่เกี่ยวกับแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าเกี่ยวกับที่คนจะแต่งหรือไม่แต่ง
บ่ อ๋อ มาลุ้นกันทุกคนว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกผู้หญิงแต่เบียร์ก็ได้หมดนะครับนะแต่ว่า
ลูก มากินข้าว
เรามาลุ้นกันแบบเล่นๆนะใหญ่นะ มาลุ้นกัน ประมาณ 2 เดือน
มาเร็ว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 เข้ามา
เหมือนไอเดียได้ไหม สวัสดีไอ้
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ไอ้ชิได้ร้านหน่อยดีใจป่ะไอ้
ฮะดีใจดีใจ
โอ้
จะเป็นลุงแล้ว FC มา
ลุกครับ ลุกแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
พี่จำที่ได้ร้านหน่อยเด้
ฮะ
ที่ได้ร้านหน่อยเด้นี่ ดีใจป่ะดีใจป่ะ
อีก จักมื้อ
อีก เดือนสิงหาออกเดือนสิงหา
โอ้ย อันนี้ละ
ฮะ
มันบ่แม่นหยังเบิ่งคือแล้ว
เออ
คือสิบักพิมพ์นิยมล่ะบักเทิกแน่นอน
ระวังเด้อเหยียบดีๆได้
หมดเมือง
บนเหล็กเกาะเกลือเองเลยนี่
โอ้ยเบิ่ง
แต่กะที่เก้าหลาที่เก้าหลา
สองเท่า โอ้ยเบียร์มีมากวน
เอา
โอ้ยเห็นกันนั่นอยู่นี่
มากินข้าวกินข้าวกินข้าว โอเค
ครับครับ
โอ้ยห่วงตัวหักเนาะ
ลงแล้วนี่
จับบ่ได้เนาะหลังๆมานี่ จับบ่ได้ห่วงคัก
จากแล้วมัน
โอ้ยมันบ่แม่นแนวเห็นเนาะ
งั้นทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ